งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอินทรามบ้านปุ่งน้อย เมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอนุสรณ์ความดีงาม เป็นประโยชน์สำคัญในทางบุญกุศลที่เรียกว่าบุญญาภิสังขาร บุญเครื่องปรุงแต่งจิตให้เกิดกรรมดีอันควรค่าให้ระลึกถึง ให้เกิดความภาคภูมิใจ ในการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของการสร้างบุญใหญ่ของคณะศรัทธา สาธุชนและคณะลูกหลานชาวบ้านปุ่งน้อย ตำบลนาตงวัฒนา อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร
เวลาผ่านพ้นไปไม่หวนกลับ ตะวันลับล่วงไปให้โหยหา ชีวิตพลันสั้นลงคงอำลา อีกไม่ช้าก็คงจบครบทุกคน จงเคร่งครัดตัดสินใจในวันนี้ ว่าจะมีความสุขทุกแห่งหน จะมีทุกข์หรือสุขใสคือใจตน เราเป็นคนกำหนดกฎขึ้นมา บางคนต้องมีเงินสรรเสริญหนัก บางคนต้องแสวงรักเป็นหนักหนา บางคนต้องมีบ้านปานราชา บางคนต้องมียศถา บารมี หากไม่พบครบค่าที่มาดหมาย ที่หวังไว้ยังไม่ได้ในวิถี ยังไม่ครบเงื่อนไขในชีวี ไม่อาจมีความสุขต้องทุกทน ไม่ผิดหรอกที่ตั้งฝันให้มันสูง เพื่อจะจูงใจเลิศให้เกิดผล แต่อย่ายอมให้ฝันบังพลางใจตน ตามฝันจนลืมความสุขทุกระทม มันจะดีกว่าไหมในวันนี้ หากชีวีไร้ทุกแสนสุขสม ตามฝันด้วยใจสนุก สุขบรม หัดชื่นชมความงดงามตามมรรคา ตื่นขึ้นมาพร้อมสับกับความคิด ว่าชีวิตคือรางวัลที่สรรหา คนที่รักคือสวรรค์ประทานมา ไม่อาจหาสิ่งใดเทียบมาเปรียบปาน จงอย่าเสียเวลาแม้สักนิด เพราะชีวิตอยู่ในวัฏสงสาร แม้เวลาของเราใส่ใช่อยู่นาน เกินคาดการเวลาพรากต้องจากไป ปฏิบัติต่อคนที่ตนรัก เหมือนว่าจะต้องจากกัน ในวันไหน ทุกเวลาทุกนาทีอยู่ที่ใด จงรักษาหัวใจใครคนนั้น จงดูแลพ่อแม่ที่แก่เฒ่า จงชื่นชมลูกเต้าที่เฝ้าฝัน จงรักคู่ชูชื่นทุกคืนวัน จงแบ่งปันความสุขให้ทุกคน เพราะชีวิตเรานั้นมันสั้นนัก อย่าช้าชักตัดสินใจให้เกิดผล จะไม่ขอเสียเวลามาทุกทน ทำใจตนให้สุขล้นจนนิพพาน